สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้หน่อยเด้อนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพื้นที่ครับพี่น้อง เมื่อวานนะครับ ทุกคนจะเห็นสภาพนะว่าเป็นแบบไหนใช่ไหม เมื่อวานผมก็เลยเข้ามานะครับ ลูกค้า อันคือบน พื้นบ่มี แปลก สวัสดีครับ ครับบอส อัน
ฮัลโหล
ดูดูตรงนี้มันมันโอเคอยู่เนาะ คือตรงนั้นเองแกแกจะขั้นไปเลย
อืม
ทีนี้ที่มันก็จะเหลือประมาณนี้แล้วอันเต็นท์เนี่ยมันจะไปติดกับโครงรั้วตัวนั้น
มองไม่ถ้ามันจะเพลงเสียเรื่องอะไร
จะใจดีผมอาจจะอยากอยากอยากให้มันอันชิดอันพุ่นอยู่แตะว่าบัดนี้
แม่ คิดเพื่อที่โคตรแหม่
ใช่มันมันเปลืองอยู่ที่มันก็ออกมาค่อนข้างไกลอยู่ก็เลยว่าเอ้า ผมมันทายให้เบิ่งหมู่บ้านเนี่ย
เป็นแต่คน เป็นแต่คนหลายเรื่องปีกแหม่เป็นแต่ของคนหลายเรื่อง
โอ้ยมันก็ได้มันก็ได้เติบหนึ่งผุนแล้วผมก็เลยว่าเอาที่ผมถ่ายรูปเห็นเห็นบ่ที่ผมมาเอาอันเลื่อนมาติดอัน สร้างตัวนี้บ่ได้ก้อนบ่น่าค่อยเห็นบ่พุ่นน่ะ ไงซ้ำเต้นบ่ได้นั่นน่ะ ผมเลยว่าเดี๋ยวผมจะบอกพอสร้างมาให้ยับมาอีก
ใครว่าใครว่านั่น
ครับ
ใครบ่ยับก็ดื้อด้วยบ่ได้บ่บ่ได้ติดตลาดเพราะมันบ่ได้หรอมั้งมองนี่
กันนั่นเดียวคือบ่เพิ่นเพิ่นน่ะเพิ่นสิอ้อมอยู่แล้วเพราะว่าบ่อยากให้คนมาจุนจ้านของนี่นะครับบอส แต่ว่าสิให้ยับมา
อ๋อครับ ไม่เขาขยับมา
ชนะ โอเค
ขยับมาชิดให้หน่อยได้ไหมเพราะชิดไม่ชิดก็ไม่ชิดไม่ชิดมากสิแต่เพราะว่าอย่างน้อยก็ได้คนได้เอาคนเยอะกว่าเพราะว่าไม่งั้นมันคนมันจะมากนะ
ครับ ถูก ถูกต้องถูกต้อง แต่ว่าฟังนี่คือโอเคครับบอส
แล้วมองเนียนมองข้างขาเนี่ยมันไปที่ไม่สุดใส่ลง
อ่าผมผมคิดว่าเวทีนั่นให้ตีนเวทีมาสุดมอง เครื่องหนึ่งของถนนตัวนี้ นี่ เครื่องหนึ่งของถนนตัวนี้
แล้วก็แล้วการแล้วการหาแอบมันมอง
อันนี้
แล้วต้องแอบข้างขาได้บางคนรวบข้างหลังเลย
มองมองพื้นที่ศิลปินนี่มันสิมีเต็นท์อยู่สี่หลังเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวเขาตัดไอ้ขวางไว้
แม่
หมายถึงว่าย่างพ้นยางมากกะให้ทะลุสิบ่ให้มาเกี่ยวกับศิลปิน
แม่บ่อยมันมันจะรู้บ่อย
อ่า
เบื้องหลังเอา
ได้ครับแต่ว่าบัดนี้โซนทางนี้สร้างก็เจ้าสีแอมตัดประมาณนั้นแล้วก็เคลียร์กองดินเรียบร้อยมื้อนี้ก็ ส่งรูปให้น้องคิงเลือกเสาเอกเสาโท ครับพอสร้างเพิ่น
อยากไปทางเขา
อันนี้ก็
ก็ไปทางเขาดิ ก็ไม่ทางเข้าอ่ะ
บ่มีเหรอดิบอกเหรอดิ
ต่ออะไรบอก
แม่นนี่โกโด <laughs> เอาออกแล้วก็ไอ้กองดินตรงนี้กับปลาบอกเบิดแล้ว เพิ่นก็สิยับไปเขาประมาณนี้ได้อยู่ดอกเนาะ บาทที่นี่กระสีเหลือหมองป้ายอันพ่อสิขึ้นป้ายตรงไหนก็ครับผม
ต้องคือข้างหลังไม่ใช่จะงาม
ข้างหลังพุ่นดอกจานพุ่นบอก ใช่ไหม
ก็กระสะคืนก็ยังกันของมันเพราะพี่
อ๋อ
เดียวไปแต่มองนี้ไม่ได้เห็นแบ็คกราวด์ปะล่ะ
ครับครับ เข้าใจแล้วว่าไอ้พ่อพ่อต้องเคลียร์กองดินทั้งหลังพ่อระบายอยากให้เอาป้ายไปไว้ข้างหลังมันค่อยสวย
เอาไว้ข้างหลัง
แม่นครับไอ้แถวต้นดอกจานผุนแม่นบ่ครับบอส
ไปสิเชี่ยแล้วเอารถเชี่ยแล้ว
แม่หรือว่าสิเพิ่นเพิ่นไปเพิ่นว่าเสร็จตอนแรกเพิ่นจะไปเสร็จ
ที่แรกเราเสียไว้มุมนี้ มองนั่นโต๊ะเป็นโต๊ะประรำพิธีแต่เราเสียไว้มุมนี้
มันสีเดียวมันไงเลย
ทั้งขาดทั้งหนานี่
มันสีงามบ่
มันกะสีบังล่ะพูดถึงว่า ข้างหลังอันยุอันต้นดอกจานกับสีงามกวยได้พอผมว่า พอลองไปเบิ่งก็ได้ครับ
แม่
เนียน โอเคก็ทางเข้าห้องน้ำก็จะแวกให้แล้วก็เข้าตรงนั้นได้เลย ห้องเพิ่นปกติคัน
กว้างอยู่ถ้าเอาเอ็มมาความสังกะเสียวแล้วมันกว้างอยู่นะตอนแรกมันตอนแรกมันมีแนวกั้นเนาะ
แมนครับปฏิกว้างครับอยู่เต้นสีมาลงอีกสองหลังอ่าโต๊ะกลมให้ศิลปินนั่งสามสิบชุด แล้วก็โต๊ะประรำพิธี สร้างมาเรียบร้อย
แล้วแล้วแล้ววันนี้เตียนยังยังไม่เห็นใส่เตียนยังไม่เห็นตังค์เลยเนี่ยยังมาเศร้าอยู่
ยังเมื่อเช้าอ่อนมองมองเพิ่นนั่งกับสิอยู่นี่ประมาณสี่เต้นคือกันครับนี่
เพราะว่าลงท่ากับอะไรอยู่ดิ
โรงท่านนี่บ่บ่ได้บ่ได้สร้างไว้ท่าได้เต้นเอาอยู่บ่
ก็เอาไอ้เนี่ยจะกลับมาจากสี่หาหลังเลยเพราะว่า เพราะว่า เอฟซีเก่าลงท่ามาหลายคือยังไม่หนองแล้วกับก๋วยเตี๋ยวมากแหมเมื่อเศร้าแหม
อ๋อ แม่อันพ่อสแตมพ่อสแตม
มันมีคน สิมี
เก่ามากคือกัน หลายคนอยู่
สิมีคนกินหลายมันบ่เงินดอก
ก็ผมว่ามัน
คือพ่อไม่หรอเนาะ
ผมคิดว่าเขาเขาต้องต้องหูว่ามีโรงท่านเขาต้องมาอยู่แล้ว เอฟ ซี ประเทศนี้เขาเสียพออยู่ใส่โรงท่านเหมือนกัน
เขาก็สองฝั่งได้ไหมล่ะ
สองฝั่ง
สองฝั่งกันหน้าเข้ามากันแหมระหว่างห้องน้ำกับกันกับกันกองนี่
อ๋อมองนี่อ๋อ หมายถึงว่า เต้นมองนี่แล้วก็เต้นแถบนี่แม่นบ่ครับแล้วก็ประรำพิธีอยู่นี่อ๋อได้ได้เฉพาะอยู่โซนนี้พอแล้วแล้วก็ค่อยค่อยงับเต้นออกเพื่อให้มันกว้างขึ้น
ใช่หันหน้าเข้ามากัน ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ๋อได้ได้ได้ครับโอเคเดี๋ยวเราจะสร้างเต็นท์มาอีก โอเคได้ได้เดี๋ยวจัดการให้เรียบร้อยประมาณนี้ครับบอส โอเคครับครับครับ โอเคบ่ครับพอได้บ่
ขึ้นทันบ่
ครับผม
ขึ้นได้ยี่ดอก
อ่าเขาเขาเขาปรับและกะให้มันเป็นแถบแถบหลังคือจังอันโครงการของฟังนั่นนะพ่อมันพนว่าไม่ค่อยสิดูสวยว่าสั่น อืม ค่อยจะดูสวยหน่อยว่าสั่นถ้ามันยุ่งหนาสิบังว่าสั่นเพราะว่า แต่คันอยู่แถบหลังสีงามกว่าว่าสั่น
กินแถบหนังกินที่ตัว
อันเสาเอกเสาโทษคุยกับอันอันอันพ่อพามพ่อพามก็ว่า เพิ่นอยากได้เสาค้ำเทิงค้ำล่างมั่งสีมองนี่บ่นบ่
นี่แหละครับนี่
เออค้ำเทิงค้ำล่าง
นี่แหละคำเชิงคำลาง
โอเคก็แสงก็สิเป็นตรงนี้ละ
คู่นี่แหละนี่นี่ละ
ครับผม
คู่นี่คำเชิงคำลางนี่
ครับประรำพิธีอยู่ตรงกลาง
เดี๋ยวล่ำที่คู่ยุหัน
โอเค ที่นี่ เนี่ยฟังเมืองแล้วอยากสิอยากน่าเสียมันอยู่กลางหมองนี่
กลางนี่
ครับพ่อ นี่ล่ะ
โอ้เขามาทางไหนเนาะเขามานี่
เอาออกรถหัวอันสักก้อนนั่น
เขาบอกออกเขามานี่
แม่นเอาหัวเอาหัวนั่นออก
มาปรับนี่
อันป้ายนี่พ่อเอาไว้นี่ก็ได้ครับให้เด็กหน่อยยกเขาไว้หลังห้องน้ำไปเลยเดี๋ยวป้ายไฟ
เอาไปพิงไว้ทางไหนก็ได้หรอกว่ายังหรอก
แม่น ครับ มีอย่างหนึ่งผ่านมันบ่อยู่กลางถ้าอยากเข้าง่ายกับป่าตรงนี้ ซอยมึงออกจักหน่อยนี่ไหนๆก็สีซอยออกจักหน่อยอยู่แล้วนี่ นี่ง่ายที่สุดสำหรับพ่อเด้
ครับ
แต่คันง่ายมีมันก็อยู่กลางเนาะ
ผมสิไว้นี่แล้วไว้
อ่าไว้กลางเนาะโอเค
เอาแมคโครมาเคลียร์นี่
ครับ
เพราะว่าแมคโครหันแล้วแล้วแซงเห็นแล้วก็
ครับ
ใหญ่มากนี่ผมสิ
อ๋อปาดนี่ออกเนาะพ่อเนาะ
ปาดนี่นี่
ครับ
นี่เลยมันอยู่กลางบ้านเลยนี่
ครับผม
กลางละหาเมตรนี่ไหม
ได้การซะนะ
เมตรนี่ไหม
อืม
ผมสิขึ้นไม่มีหรอก
ครับครับ
สิขึ้นไว้ทั้งนี้เลยดิ
อือฮึ
โค้งไว้แมคโครเคลียร์ออกเคลียร์ออกทั้งนี้ไว้
ได้ครับ
นะ
กะสิซอยงาออกยังยังนิดหน่อยนะเนาะ
แต่สิเห็นมันอยู่ได้แต่สิคิดออกนิดหน่อยอะคิดคือว่าคิดออกไปก็สิคิดคนเหลือออก
ครับ <laughs> ระวังแต่ต้นนี่ล่ะ เดี๋ยวพอล้างแต่ต้นไม้งามๆนี่ <laughs>
มันเป็นไงมันงามไหม
เออเอาค่อยๆปราบออกว่าเอาเท่าที่ท่านพอดีเท่านี้แหละ
เสียคือทั้งนี้ก็ไม่ยาก
เนาะ
แมคโครมามันขึ้นเลยนี่
ครับ
แต่ง
กวมเอาเนาะ
หัวหมอ
โอเคเพราะว่าเขา ยึดแล้วก็ดันใช้ต้นจานก็สิได้อยู่มั้ง เพื่อไว้มันหน่วยซื่อๆ เอาตามนั่นนะพ่อเอาเอาเต็นท์มาลงให้คนงานบ่อันนี้โยนว่า
เป็นมาลงให้คุ้มเล็กไว้อีก
อ๋อ
เพราะว่าย่านเล็กเกิดสนิม
อ๋อ
หน้าฝนตกคนยังนั่นนะ
อันนี้เรื่องไปเขากลางไว้เห็นในเด้อพ่ออันที่เขาลือไปนะรบกวนในเด้อ
เนี่ยเราจะบอกเขากลางไว้ให้
ครับ <coughs> อันนี้อันเหยียบให้มันอันลาบๆก็หนีแล้วพ่อ
ว่าจะให้เขาปรับให้เรียบ
สโลปสโลปไปก็หนีเนี่ยมันมันมันขึ้นยาก
แต่จะให้เขาเคลียร์ลงอีก
ครับมันสูงอยู่
เคลียร์ลงอีกมันสูงโพด
ครับ
ผมมาว่าท่านผมเขาเจ้าพักเที่ยงพอดีเดี๋ยวเขาเหมาเบิดมือล่ะไม่
<laughs> อืม ครับครับปราบลงให้มัน ครับ มันสวยๆก็หนีเพราะว่ามันสูงก็ยางขึ้นยากเดี๋ยวลมอีก
เอาตัวนั้นแล้วดันรถ
ครับได้
ใช่ดีหรอก
โอเคเลย
เขากลางบางรูปเต้นเท่าน่ะ หันหันทั้งวันสิใส่ สูงกว่ากันบ่มีพอ
สวัสดีนะครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี เด้อ
กลางเบิ่งก็บ่
สอนดอกจาน <laughs> ดอกจานงามเดี๋ยวสิยางไปหา <coughs> สร้างฟังหนังที่นี่ว่า ให้เพิ่น โค้ง ไม่ แม่ อันหัวหน้าสร้างเพิ่นอยู่ไสล่ะหือ เอิ้นให้แน่จ้า เอิ้นให้ผมนะครับผม เดี๋ยวคุยกับเพิ่นจักหน่อยก่อน <laughs> พอเดียนสิยับโค้งเต้นฟังนี่กับโค้งกัน ไม่เพราะว่ามันออกมาหล่นโพด ท่านพี่ๆน้องๆเข้ามาหลายนะครับ ก็มาหลายอยู่แล้วล่ะผมเบิ่งอยู่นี่ นะ ตรงนี้มันออกมาไกลพี่น้อง งานสร้างทำเร็วแมงครับเร็วอีหลีเนี่ย ป้ายป้ายโค้งสร้างตัวนี้มันออกมาไกลโหดที่นี่ มันล้นออกมากินที่นะครับกินพื้นที่นี่มองนี่ไร ก็เลยว่าคุยกับบอร์ดว่าให้มันไปติดกำแพงพุ่น เลย ให้มันไปติดโครงโครงการไปเลยไม่ต้องให้มันอยู่แบบ ตรงนี้มันละบันนี้เขาเสียเอาเต็นท์หลังนี่ เป็นมาตรฐานก็คือให้มันไปติดพุ่น คือบ่ใส่หมวกแน่ พ่อออมสิน <laughs> บ่เป็นหยังพี่บ่เป็นหยังพ่ออันนี้ได้อยู่ วันที่แปลกนะพี่พี่อืม ทำงานด้วยฟังน้องหนุ่มไปด้วยโอ้เลิศขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณนะที่แบบยังสามารถให้น้องเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเพื่อนเวลาทำงานได้เนาะนะครับก็สวัสดีพี่ๆด้วยนะครับ <coughs> เดี๋ยวถาคุยกับพ่อสร้างเพื่อนเพื่อเสียเพื่อนยับโค้งสร้างนี่เข้าไป นะครับสองวันมืออื่นไม่แซมมา ไม่แซมก็จะไปแต่งตัวเจ้าสาวเจ้าบ่าวซะก่อนมืออื่นก็ค่อยสีมาสมทบ แต่ว่าผมจะได้กลับ เขายโส มือมือนี่ซะก่อน ไปฮับลูกไส้แม่เพิ่นคิดฮอดลูกเพิ่นเลยสิพาเพิ่นไปฮับอันลูกไส้อันพ่อครับรบกวนแน่ อืม พาเพิ่นไปฮับลูกไส้อยู่บนเพิ่นได้พี่น้องดูแลสุขภาพ เดินบ่อย <laughs> ขอบคุณได้หลายครับขอบคุณได้หลายได้อยู่ได้อยู่นะครับผมสุดๆอยู่แล้วทุ่มเทอยู่แล้ว <laughs> กับการกับงานอันพ่อครับคือคุยกับบอสแล้วเมื่อกี้เนี่ย อ่าพ่อสิเทวันเสาร์เนาะ
ครับ
ที่นี่ อ่าโค้งไปเนี่ยนะครับให้ยับเขาไปส้นนั่นพุ่นเลย นะครับพ่อ
คันคันวันเสาร์ผมเสียท่านว่าหลับมือ
ไม่ใช่หมายถึงว่าพ่อพ่อพ่อเทแล้วนั่นคือโค้งใหม่แล้วดิพ่อค่อยค่อยไปติดผุนเลย วันเสาร์มันกับวันที่ มืออื่นอยู่วันเสาร์นั่น
แม่นครับ
เออพ่อเทแล้วปุ๊บมันมาโค้งสร้างตัวนี้นะครับพ่อลูกอยากให้รบกวนเลยพ่อเอาไปติดผุนเลยติดโค้งงานเท่าพ่อสันมันมันมันกินพื้นที่ออกมาแหละแขกไปเทมากมันสิบุ้ยหมองนางเบิง เอออันนี้ผมคุยกับผู้ใหญ่บ้านเลยล่ะ เนาะ
มันก็มันก็ได้อยู่แต่ว่า
ตามนั่น
อันมันเฮ็ดทันเนาะ
เอาง่ายๆยกเข้าไปนี่ โค้งที่พ่อที่อ้อมไม่นี่คือเราล้อมแค่ไม่ให้ให้เขารู้ว่าแค่ไม่ไม่ต้องไปยุ่งนะแค่นั้นเอง คือไหนมันเป็นหลังห่างอยู่แล้ววิไผทะลุเข้ามาได้ คือบ่จำเป็นต้องเฮ็ดหนาขนาดนี้นะ อันนี้มันหนาโหดอีดีเด้นี่ เออคือหมายถึงว่า ให้หู้ว่าคันแค่ว่าเอออย่ามาหยุ่งเรื่องหมองนี่แต่ว่าฝุ่นหมองเป็นห่วงคือทั้งขางคุณ แต่นี่มันเป็นหลังห่านเต้นตัวนี้มันจะไปติดอยู่หันณตอนนี้เท่านั้น
ครับเดี๋ยวผมก็โทรคิดเคลียร์กับแห้งก่อนนะครับ
เด้อ อ่าครับเดี๋ยวบอกแล้วว่าพอหมู่บ้านผมถ่ายรูปเห็นแล้วเบิ่งไม่ได้ว่าให้ติดฝุ่นแต่ว่าให้เท่แล้วก่อนผมหูว่ารถปูนมันสีแดงของมันนี่ละเท่ แม่นบอเออ ก็ไม่เป็นไรก็ต้องบอกไว้ก่อนเดี๋ยวแจ้งก่อนเดี๋ยวโทรหา บอกเองบอกนี่น้ำโอเค
กันวันอาทิตย์วันอาทิตย์คนงานผมหยุด เดี๋ยวตรงตรงอันมันตกเป็นวันจันทร์ยังไปยับไปได้เพราะวันวันอาทิตย์คนงานหยุดเลยครับเนี่ย
เจอเด้อวันอาทิตย์วันวันที่เท่าไหร่
ที่เก้า
ทิศเก้า สิบจันทร์นี่เนาะ โอ้ได้สิบก็ยังท่านอยู่พอได้อยู่ เออได้อยู่ยังได้อยู่